เจ๋งกว่าเสื้อเกราะ
เสื้อกันฝนดีกว่าเสื้อเกราะ
มันต้องเสื้อกันฝน
อย่าอย่าอย่า
โอ้โห
ปืนเปียกหมดแล้วตายแล้ว
อย่าล้างเอาพี่ติ๊กพี่ติ๊กพี่ติ๊กจอดรถขวางรถผมเปล่า
ไม่รู้ดิ มีลูกน้องอยู่ในรถ
ผมไปวนผมไปวนเพราะมัน
แล้วสวัสดี
ครับ ไปหาข่าวว่าคนออกคนออก
ไม่ก็เอาแค่ไม้กลับอย่างเดียวเหรอ
ครับน่าจะ
คนจะไปทำไง คนมีกลางคืนนี่เสี่ยงไปหา
ใช่ไงมันตามไปไหนไม่รู้
อย่าไปหาเรื่อง ไฟอยู่ตรงหน้าเดี๋ยว เอาแต่ของออกมาแล้วเห็นของเมื่อกี้เจอของไหม
เจอครับเจอไม้อยู่ข้างในอ่ะ
กี่ท่อน
ได้ตัวคนร้ายไหมครับผม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะแล้วเราพบของกลางอะไรฮะ
ของกลางไม้พะยูงกับ
ไม้พะยูง
ตอนนี้ประมาณกี่ท่อนครับ
ตอนนี้นับคร่าวๆประมาณสิบกว่าท่อน
สิบกว่าท่อนนะฮะครับผมอยู่ด้านในใช่ไหมฮะ
ด้านใน
ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตครับ
ครับผม
ลูกน้องเนี่ยเข้ามาดู เลยพบตัวของไม้พะยูงนะครับส่วนตัวของ ผู้กระทำความผิดเนี่ยน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป นะครับ
ไม้ประมาณกี่ท่อนครับที่พบแล้ว
เอ่อตอนนี้นะประมาณสักประมาณหกท่อนครับ
หกท่อนนะฮะครับ
ขอเรียกพี่ได้ไหม
โอ้โหมาก
ของอร่อยเลยนั่นเลย
ต่อยนะขวดจะไม่นานเท่าไหร่แล้วนะขวด
อุ่นอยู่เลย
ขอไม่อยู่ในเฟรมนะ ขอเป็นภาพผู้อยู่ข้างหลัง